สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเสนอบทความของคุณเปลวสีเงินที่ได้เขียนเกี่ยวกับการลงมติไม่ไว้วางใจของนายกรัฐมนตรี ผลโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อวันเสาร์1นายก5รัฐมนตรีสอบผ่าน แต่ที่หนังสือพิมพ์แทบทุกฉบับข่าวโทรทัศน์แทบทุกช่องพาดหัวคือนายกได้คะแนนไว้วางใจ264รองบ๊วย แต่คะแนนไม่ไว้วางใจ208นำโด่ง ที่ขับเน้นประเด็นนี้เจตนาดิสเครดิตนายกหรือต้องการสื่อให้ชาวบ้านเข้าใจทางนัยยะไหนผมไม่ทราบ ในมุมผมเท่าที่ดู คะแนน264ของนายกมันเป็นคะแนนตอบโจทย์รักซ่อนเล่ของแต่ละคนแต่ละพรรคในโหวตการเมืองเรื่องตัณหารักแค้นริษยาอามิส เพื่อการช่วงชิงของ478คนในสภามากกว่า ไม่ใช่คะแนนที่เป็นคำตอบโจทย์การเมืองเยี่ยงวิญญูชนในสภาพึงโหวตบนฐานวิตกวิจารณ์จากเรื่องราวและข้อมูลที่ได้รับฟัง พูดให้ตรงตัวคือคะแนนโหวตให้นายกเมื่อวันเสาร์มันเป็นเพียงคะแนนตอบตัณหาคนการเมืองในสภา ไม่ใช่คำตอบสะท้อนความไว้วางใจจากประชาชนนอกสภา หลายหลายสิบล้านคน ตามบ้านตามเมืองตามทุ่งหญ้านาไร่ที่มีต่อนายก ที่ฝ่ายค้านเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกไม่ใช่เพราะมีหลักฐานพบนายกหรือรัฐมนตรีผิดพลาดบกพร่องร้ายแรง ชนิดที่ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไปไม่ได้ ต้องให้ออกไปวันนี้เดี๋ยวนี้ แต่เปิดเพราะต้องการใช้เป็นเงื่อนไขสู่ปฏิบัติการในสภา ประสานแผนปฏิรูปแบบปฏิวัติสู่การโค่นล้มสถาบันคู่ขนานไปกับ3นิ้ว นักวิชาการจารย์มหาลัยแอบจิตและแก๊งรับจ้างจัดอีเวนต์โจรกลุ่มหนึ่งที่เคลื่อนไหวในถนนตามโรดแมปปิยบุตรธนาธรและโทนับ การจะล้มสถาบันได้ดาบแรกที่ขบวนการ3นิ้วในสภานอกสภาต้องทำให้สำเร็จก่อนคือ การกำจัดประยุทธ์ให้พ้นไปจากการเมืองก่อน เพราะฝ่ายค้านไม่ใช่ควายเนื้อเนื้อรู้ยิ่งกว่ารู้ที่ยุคทักษิณเหนียวฝ่ายค้านล้มไม่ได้ส่วนหนึ่งเพราะให้โกงแบ่งกัน เมื่อมีคนจากระบอบทักษิณไปเป็นใหญ่ในพลังประชารัฐ และนำสูตรโกงแบ่งกันไปปรับใช้เป็นสูตรแจกกล้วย จึงเห็นช่องทาง ล้มประยุทธ์ด้วยเสียงโหวต No way ดังนั้น partnership กับคนแจกกล้วยจึงเป็นดีลที่เกิดขึ้น ซึ่งก็เกือบจะได้ผล เผอิญฝนตกหนักไปหน่อย หน่อพันธุ์ที่ตอนไว้ รำไรรำไรจะกลายพันธุ์สำลักน้ำปุ๊บปั๊บตายเกลี้ยง เพราะอย่างนี้จึงเห็นฝ่ายค้านเปิดอภิปรายเองแท้ๆ แต่ด้วยมั่นใจแผน partnership จึงไม่มีเรื่องใหม่ประเด็นใหม่ ข้อมูลใหม่ใดๆ มาอภิปรายเลย ขุดกรุหนังเก่าฉายแล้วฉายอีก มีใหม่ตรงปั้นเรื่องเท็จ และหยาบช้าด่านายกแบบถอยสถุนหนักขึ้นเท่านั้น สรุปคือเปิดอภิปรายให้เป็นพิธีกรรม เพื่อคนในซีกรัฐบาล โดยเฉพาะพลังประชารัฐสายนิยมกล้วย ใช้เอกสิทธิ์สสโหวตล้มประยุทธ์เนียนๆ ล้มแล้วยังจะได้รับเชิดชูเป็นสสประชาธิปไตย เดินตามบรรทัดรัฐธรรมนูญพรรคหรือใครว่าได้ แต่ทำอะไรไม่ได้ วิมานในอากาศเลิศมาก รัฐบาลใหม่ พลังประชารัฐบวกเพื่อไทย ประชาธิปัตย์หรือภูมิใจไทยอีกสักพักมาทัดหู แค่นั้นก็ฝันเปียกฝันแฉะ แต่เผอิญพระไม่เข้าข้าง มีแต่จิ้งเหลืองสองตัวเข้าข้าง เผยใช้กล้วยลอกกล้วยจึงสภาพ เดี๋ยวจะว่าหลับหูหลับตาเป็นหน้าม้านายกตะพึด ฟังที่เป็นหน้าประชาชน เขาสะท้อนความเห็นการอภิปรายของฝ่ายค้านบ้าง ผู้ใช้นามว่า ERK เขาแชร์มาดังนี้ สรุปสาระสำคัญที่ได้จากการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล 1. ผู้นำฝ่ายค้านทำให้คนไทยทราบว่านายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์ยงใจยุทธ 2. พรรคฝ่ายค้านใช้เอกสารปลอม อภิปรายโจมตีการทำงานของกองทัพไทย 3. พรรคฝ่ายค้านนำคลิปตำรวจทุบรถประชาชนสมัยชุมนุมกปปส.เมื่อปี 2557 มาโกหกว่าเป็นการกระทำของตำรวจคฟ.ในปัจจุบัน 4. พรรคฝ่ายค้านนั่งนับว่านายกรัฐมนตรีสูดน้ำมูกไป 98 ครั้ง 5. สส.พรรคก้าวไกล ฉะสส.พรรคก้าวไกลด้วยกันเองกลางสภา 6. สส.พรรคเพื่อไทยลุกขึ้นฉะพรรคเพื่อไทยว่าไม่มีแล้วอุดมการณ์กลางสภา เพราะปิดกั้นไม่ให้แกอภิปราย 7. สส.พรรคฝ่ายค้านอภิปรายว่า รัฐบาลทำไมไม่ใช้วัคซีนที่องค์การอนามัยโลกรับรอง ใช้ซิโนแวคชาวต่างชาติเขาจะเชื่อมั่นไหม ทั้งที่ WHO เขารับรองวัคซีนซิโนแวคมาตั้งนานแล้วลุง 8. สสพรรคฝ่ายค้านอยู่ๆก็ลุกขึ้นตะโกนกลางสภาว่า นายกแจกเงินให้สส คนละ5 ล้านบาทที่ชั้น 3 โดยไม่มีหลักฐานอะไรเลย 9. พรรคฝ่ายค้านสรุปการอภิปรายโดยเอาภาพการขนกระเป๋าขึ้นมาแล้วบอกว่าจะไม่พูดอะไร พร้อมสสพรรคฝ่ายค้านกระจุกหนึ่งทำเสียงประกอบภาพว่าโอ้ย ทั้งที่เขาก็เปิดให้ดูแล้วว่านั่นมันกระเป๋าขนเอกสารไม่ใช่กระเป๋าขนเงิน 10. นายกรัฐมนตรีตอบฝ่ายค้านเรื่องการแจกเงิน5 ล้านว่าผมไม่ทำบ้าๆบอๆแบบนั้นผมไม่ทำถุงขนมอยู่แล้ว ทำให้นึกถึงคดีถุงขนม2 ล้านบาทเป็นการกระทืบแผลเก่าคดีที่ทำให้ทีมทนายของพี่โทนี่ติดคุกมาแล้วเลย นักการเมืองในสภาผู้แทนราษฎรไทยมีคุณภาพคับแก้วขนาดนี้สรุปได้เลยว่า สิ่งที่เรียกว่าลุงตู่คือสิ่งจำเป็นยิ่งยวดสำหรับการเมืองไทยยามนี้ ดังนั้นให้ลุงตู่แกอยู่ต่อไปเถอะครับเพราะนึกภาพว่าถ้านักการเมืองเหล่าที่กล่าวมานั้นเรืองอำนาจขึ้นมาได้ประเทศไทยคงบรรลัยแน่นอน CR จับสัญญาณการเมืองครับ ระบบเลือกตั้งยุคนี้เป็นแค่สิ่งเทียมประชาธิปไตยแต่อ้างประชาธิปไตยกันและสสทึกทักเป็นตัวแทนประชาชน ดังนั้นอะไรๆก็เป็นผลผลิตสภาจึงดูเป็นของเทียมไปหมดแล้วจะยังไงกันต่อ เคยหลงป่าไหมถ้าเคยจะรู้เมื่อหลงก็หลงทั้งทางที่มาและทางที่ไปการถอยหลังกลับที่เดิมกับการเดินลุยไปข้างหน้าค่าเท่ากัน ฉะนั้นเมื่อหลงป่าประชาธิปไตยแล้วก็ต้องลุยไปข้างหน้า ทางออกอยู่ที่ลุยไปพัฒนาสองข้างทางไป ปรับแต่งแก้ไขรอบตัวรอบข้างไปช้างม้าวัวควายผู้คนร่วมทุกข์ร่วมทางร่วมลุยดูแลเอื้อเฟื้อสุขทุกข์กันไป มีคนก็มีระบบมีระบบก็มีบ้านเมืองมีบ้านเมืองก็มีสังคมเมื่อมีสังคมก็มีความหลากหลายทางต้องการเมื่อมีความต้องการก็ต้องมีการบริหารจัดการอะไรคือบริหารจัดการบริหารจัดการคือการเขย่าขวดอย่าให้ระบบระบอบบ้านเมืองและกลไกนอนก้น ถ้าปล่อยนอนก้นตกตะกอนนั่นคือที่เรียกว่าหมดอายุระบบบริหารราชการงานเมืองระบบกฎหมายกฎระเบียบกระทั่งระบบการศึกษาต้นทางทรัพยากรบุคคลปัญญาของไทยเราถึงยุคณยุคนี้วันนี้ ผมว่ามันตกตะกอนนอนก้นแล้วนะสสในสภาวันนี้ก็ดีขบวนการล่มชาติล้มสถาบันในถนนก็ดี ที่เห็นที่เป็นสืบเนื่องจากไทยเราอยู่สุขอยู่สบายมาช้านานจำเจกับสุขสบายซ้ำซากกันจนเบื่อ เพราะไม่มีการเขย่าขวดทางระบบบริหารจัดการตามทิศทางที่เหมาะสมแต่ละช่วงนั่นแหละ ปฏิกิริยาเบื่อเก่าอยากได้ของใหม่จึงเกิดขึ้นแต่ละช่วงเวลา ไม่เฉพาะบ้านเราทุกบ้านทุกเมืองในโลกเหมือนกันหมด นายกคะแนนบ๊วยนี่แหละคุณมหันต์ทางสะท้อนให้เห็นป่าในเส้นทางปัจจุบัน ป่าที่จะลุยไปข้างหน้าสู่อนาคต และทำให้เห็นทะลุหมด ทั้งคนพลังประชารัฐ คนเพื่อไทย คนประชาธิปัตย์ คนภูมิใจไทย คนพรรคเล็กพรรคใหญ่ รวมทั้งระบบสภา ระบบสังคม ระบบข้าราชการ ระบบ3นิ้ว5นิ้ว เห็นนายกบอกไปต่อ ถ้าจะไปต่อก็ต้องคิดเรื่องเขย่าขวด และต้องเขย่าตั้งแต่ตอนนี้ คนปลายซอย Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ